มีรถไฟนะครับผมกำลังขับมาใช่ไหมโอ้โหควันขโมงมาเลยแล้วคือว่ามีผู้ชายคนนึงอ่ะเหมือนเขาเอากล้องอ่ะมากำลังถ่ายอะไรอยู่บางอย่างแล้วคือแบบว่ามีรถไฟมาข้างหลังอุ้ยเฮ้ยโอ้ยเฉียดไปนิดเดียว1มิลลิเมตรได้แล้วไปยืนถ่ายอะไรตรงนั้นมาหน้าโอ้โหเกือบไปแล้วเฉียดไปนิดเดียวเฮ้ยเล่นสกเก็ตบอร์ดใช่ไหมโอ้โหจะชนจะชนเอาเอาเฮ้ยระลับไปเลยเหรอเฮ้ยอุ้มไปเลยเดี๋ยวโอเค โอเคไม่เจ็บไม่ป่วยอะไรทั้งนั้นดีนะไหวพี่เขาดีจัดไม่งั้นนี่หน้าแหกเลยทีเดียวมีลูกหมาตัวหนึ่งนะครับผมกำลังเดินอยู่ตรงถนนใช่ไหมแล้วเขาแบบว่ามีรถยนต์ขับถอยลังมาไอ้ก็โหูแล้วเขาแบบว่าเหมือนจะเป็นแม่ของสุนัขตัวนั้นใช่ไหมเนี่ยมาฆ่าไปพอดีโอ้โหเอ้ยดีนะสุนัขตัวแม่ม่เห็นพอดีไม่งั้นไม่อยากจะคิดสภาพคือเขากำลังพายเรือชอมวิวอยู่แล้วอยู่ยยๆผู้เขาน้ำแข็งมันก็ถล่มลงมาโอ้โหดีนะเขาไม่ไปพายไปอยู่ตรงนั้นนะ่ะโอ้โยงงั้นนี่แบบยับมาก ก็คือแบบว่าอยู่สักใกล้กันเลยทีเดียวดีนะพรารัสซีมันไม่แรงมากโอเควิ่งมาเตะบอลส่งไปให้เพื่อนเสร็จแล้วก็เตะไปส่งให้เพื่อนอีกคนนึงแล้วก็เตะข้าอุ้ยเอาม่เข้าอโอ,อยโกูเนี่ยแบบมือไวเกินรับได้ไงวะเนี่ยโคตรเร็วอะวันนี้คือแบบว่าพาสุนัขมาเดินเล่นเสร็จแล้วมันก็ไปอะไรไอ้คาบลูกแมวเหรอเฮ้ยแล้วือแบบว่าแม่แมวอะแม่งมาถีบสุนัขเลยอะโอ้โอคตรโหดเอเ้ย ุนัขยังกลัวแม่แมวอ่ะจังหวะนี้กล้าดียังไงไปยุ่งกับลูกเขาคเคอผู้หญิงคนเนี้เขาอ่ะทํามือถือตกแล้วคือแบบว่าโลมาก็คาบมือถือมาให้โอ้ยมันเป็นไปได้ยังไงวะเนี่ยดูดิโลมาตัวนี้จะฉลาดไปไหนหวะเนี่ยแบบรู้เรื่องด้วยอ่ะดูเหมือนว่าขวดวายอ่ะมันกาลังกิ้งตกลงมาใช่ไหมแล้วคือแบบว่าอุ้ยพี่เขาหักกระโดดมาคว้าทันเกือบต้องไปแชดพื้นแล้วของแพงซะด้วยแข่งวอลเลยบอลใช่ไหมอาติลูกมาเสร็จแล้วโดนหัวฝ่ายทีมเราแล้ว,ลวคือแบบแมงด้งไปเอาชนะเลยอะไรวีดู โดนหัวป้าบเสร็จแล้วมันเด้งกลับไปชนะเฉยโคตรฟุกเลยอะโชคดีจัดดูเหมือนว่าเขาอะกําลังขับรถตรงเนินเขาใช่ไหมเนี่ยแล้วคือแบบเฮ้ยมันจะถลายลงมาแลว้วเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยแล้วคือแบบว่าพี่เขาเบรกลงมาเอ้ยเอ้ยโอ้โหน่าเกือบคว่ำสองรอบเขาเล่นพับจีเยอะไปหรือเปล่าวะเนี่ยก็ขับซะโอ้โหอ่าหม่งบนไปข้างหน้าเสร็จแล้วจะเข้าโกไหมเอ้าแล้วคือแบบว่าพี่เขาใช้เท้าสกิดบอลโอ้โหเกือบเข้าโกว่ะดูดิ เฉียดไปนิดเดียวเกือบแพ้แล้วเมื่อกี้โอ้มาทันพอดีเฉียวเชียดมากใช้มือไม่ทันก็ใช้เท้านี่แหละเอ้าเฮ้ยแล้วดูเหมือนว่าเขาจะรับลูกไม่ได้ใช่ไหมแล้วเขาแบบว่าทีมตัวเองเขาเอาไม้สกิดอุ้ยโอ้ยนี่ได้จะเข้าแล้วอุ้ยอีกแค่หนึ่งมิลลิเมตรได้โอ้ยทำไปได้ยังไงวะเนี่ยอ่าเฮ้ยเล่นสเก็ตบอร์ดใช่ไหมเสร็จแล้วเอ้าเฮ้ยเอ้าเอาแก้วน้ำเขาไปเฉยอุ้ยงงแล้วคือแบบไม่ชนคนด้วยนะพี่คนนั้นนี่งงเลยมาจากไหนวะเนี่ย อายอนเหรียญมาไว้บนโต๊ะใช่ไหมเสร็จแล้วเหรียญมันก็หมุนหมุนหมุนเสร็จแล้วเหรียญมันก็ตั้งเฮ้ยตั้งได้เฉยเป็นไปได้ไงวะเนี่ยอุ้ยแค่ใช้มือวางเองยังลำบากอันนี้คือโยนแล้วเหรียญมันตั้งคือเขาอะกำลังพายเรืออยู่ใช่ไหมแล้วอยู่ก็เจอสุนัขตัวหนึ่งกำลังจมน้าแล้วหูแล้วก็แบบว่าช่วยชีวิตได้ทันพอดีโอ้เป๊ะมากดีนะบังเอิญพายเรือผ่านมาพอดีไม่งั้นน้องสุนัขตัวนั้นคงแบบคือแบบว่ามีลูกแมวตัวหนึ่งอะกำลังจะปิ เออกลัวจะแบบไปเจ็บอะไรอย่างนี้นะมันสูงไปหน่อยดีนะเห็นพอดีโอ้โหน่ารักจริงๆสังเกตแมวซ้ายมือนะครับผมคือมันคาบเบอะเอาไว้นอนอยู่แล้วคือแบบว่ามันอาจจะคาบเสร็จแล้วใช่ไหมแล้วเราก็โดดลงมาอุย้ย โอ้โหพอดีเป๊ะนี่แหละมันุุย์ไม่ยอมเอาไปวางไว้ให้ข้ามาวางไว้เองก็ได้สบายเลยดูเหมือนว่าจะมีสนันตัวหนึ่งนะรับผมกำลังสูบน้ำซับไปใช่ไหม้โเคอแบบว่าน้ำแม่งรุนแรงมากแล้วดีน้ำแบบว่ามีคนมาเห็นพอดีโอ้โหเออได้ช่วยไว้ทันพอดีโอ้โหน้ำแม่งซัดโคตรแรงเลยเด้อดีโอ้โเกือบไปแล้วแล้วคือว่ายน้ำเก่งด้วยนะเก่งกับกุยอ่าพี่เก๋ครับเปิดกระปรองรถขึ้นมาแบบเหมือนจะมาซ่อมอะไรบางอย่างเหมือนรถมันมีปัญหาแล้วคือแบบว่าเอ้ยเอ้าเจอแมวหนึ่งตัว เฮ้ยเราไปอยู่ในนั้นได้ไงวะเนี่ยเอ้าสองตัวเข้าแล้วโอ้โหดีนะไม่ได้เป็นอะไรอะ่ะตัวใหญ่ซะด้วยโอ้โหแล้วคือแบบว่าเขาปั่นจักรยานอะไรอย่างเงี้ยมาหน่าเอ้ยไปยืนไปยังไงวะเนี่ยแล้วไม่ล้มด้วยนะโอ้โหดูดิเฮ้ยเขาทำไปได้งไงวะเนี่ยโอ้โหถามจริง อืไม่ล้มได้ไงวะเนี่ยขณะผมขี่ปกติแม่งก็แทบจะล้มอยู่แล้วส่วนหนักตัวนี้มันกําลังขวักน้ําไปให้ปลาอยู่ใช่ไหมดูแบบว่าปลามันกําลังจะขึ้นสวรรค์ใช่ไหมแล้วก็แบบว่ามันจะช่วยได้ปะเนี่ยเฮ้ยแล้วก็แบบว่าเหมือนปลามันเริ่มแบบขยับปากขยับตาเนี่ยถึงจะต่างสายพันธุ์แต่เขาก็รักกันได้สุดยอดคือแบบว่ามีอีกาตัวหนึ่งนะครับผมกาลังจะตกน้ําใช่ไหมเออแล้วก็แบบว่าหมีเนี่ยก็เลยแบบช่วยอีกาตัวนั้นนะครับผมขึ้นมาบนบกโอ้โหอีกาที่แทบ้องให้กะกนวจโดแดแ คือแบบว่าออกกำลังกายก็อยากออกอยากเต้นก็อยากเต้นก็เลยเอา2อย่างมาไว้ด้วยกันโอ้โหเฮ้ยโอ้ยอ้ย้ยแล้วคือแบบว่าลีลาจะดีไปไหนแล้ะครับพี่ก็ระวังล้มละกันไม่มีใครช่วยนะชวยไม่ทันโอ้วิ่งมาสักไกลเลยเสร็จแล้วโอ้โเติมโอ้โหตีลังกาข้ามมด2คันได้เลยเหรอโอ้หดูดิเฮ้ย แล้วก็แบบตีลังกาได้สูงมากเลยอะสงสัยซ้อมมาอย่างดีอาจจะชุดบาสใช่ไหมเสร็จแล้วเขาใช้เท้า,าปีนเป็นแล้วคือตีลังกามาชุดบาสโอ้โหจะโหดไปไหนดีนะแป้นบารไม่พังซะก่อนโอ้โหโก้เขาใหญ่แล้วคือแบบว่าเอ้ยเขาใช้เท้า่าปาัดลูกออกไปได้เลยมีความตีลังกาชนหนึ่งทำไปได้เนอะนุ่เหมือนว่าลูกช้างตัวนี้นะครับผมมันกำลังสไลด์ลงมาเนี่ยโอเคแล้วแบบว่าพ่อแม่มันก็แบบเออช่วยอ้ยช่วยกันแบบสมามัคีมากอ้อ ขนาดช้างยังช่วยเหลือกันเราก็สามารถช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ได้เหมือนกันเดินเดินมาเฮ้ยแล้วก็เดินเป็นวงกลมได้เฉยอไม่ลงมาได้ไงวะนนี้่ยคือแบบเดินได้ครบส6 0อหองศาดูเหมือนว่าเขาจะเล่นเก,กีน้ำใช่ไหมบนเครื่องบินโอ้โหเฮ้ยอยาให้จมกันเลยทีเดียวโอ้ดูดิโอ้เห็นแล้วก็น่าหนุกเหมือนกันนะเนี่ยแต่ถ้าผมไปเล่นคงจมซะก่อนดูเหมือนว่าพี่เขาจะเป็นคนก่อสร้างใช่ไหมแล้วก็แบบว่าโอ้โหเฮ้ย มันมันไม่แต่งยังไงมน,น่ะโยนอิดอะไรอย่างงั้นเฮ้ยเดี๋ยวน้องจะทำอะไรเด,เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาคัทเอาลงทำไมอ้าวจบเลยไปบ้านกูามานั่งรถอุ้ยโอ้โหเอ้ยพี่เขาจะนั่งอะไรเยอะแยะขนาดนั้นฮึสไลด์มาอุ้ยหมุนตัวโอ้โหมุมอย่างสวยเลยครับอืมดูเหมือนว่าพี่เขาจะเอาขดโคกมาโยนแล้วอุ้ย โอ้โหเต็ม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 หน้าคนไทยอุ้ยเหมือนพี่เขาจะชุดบัสอย่างนั้นหนอะกลับหลังลงไะเนี่ยอุ้ยลงอ้อขับรถมาอย่างเร็วอุ้ยเอ้ารถลอยเลยโอ้โหโอ้ยเบรกอยู่ไปเนี่ยอุ้ยโอ้โโอ้โหบุญบัสย่างเทเสร็จแล้วก็ดอกบาสแล้วโยนไปเฮ้ยโยนแบบทหลังเข้าด้วยโอ้โห จะหอดเทไปไหนแล้วเนี่ยอืมให้สนุกเอา้าแล้วคือครั้งเดียวเข้าหมดทุกลูกเลยโอ้โหดูเหมือนว่าเขา่จะกระโดดไปที่แป้นใช่ไหมแล้วคือแบบว่าเอาขาไปเตะโอ้โหสูงจัดอโยนกลวยไปข้างบนเอเวเฮ้ยแม่งแต่อยู่ข้างบนลงมาไม่ได้ชิปหายแล้วไงเ,าเขาน้่งทำอะไรวันนี้แล้วคือแบบว่าเขาอมีบอลอยู่หนึ่งลูกก็เลยเตะไปแล้วเออเฮ้ยเดี๋ยวเอาเข,ข้าเป็นบาเฉย เฮ้ยเข้าได้ไงวะเนี่ยเอาเฮ้ยจะทําอะไรเอ่ยอุ้ยขหแลวคนไม่ล้มได้ไงวะเนี่ยแต่อย่างนี้เป็นยังไงโอ้โหดูอ้อืมอ่าดูเหมือนว่าเขาจะเตะบอลใช่ไหมอุ้ยควงเลยนะเอ้าเขาโคเฉยโอ้๋อวิ่งวิ่งออกกําลังกายโอ้โห้เคนที่ระกี่ขั้นวะนนี่ยสงสัยขาจะยาวจัดอืมเขาเอาขวดน้ำตั้งไว้อุ้ยแล้ว้โหมีบอลคนไครเขาเตะเหมาเนี่ยโอ้โหแป่นกับหลุด อืมฮึอะเตะบอลใช่ไหมเขาลูกอ้าโอ้โหลอกอย่างงี้โอ้โห,โหเข้าประตูแบบร้ <c ười> อโคตรโหดเลยกันทีเดียวอืมฮึอะเอาหูฟังมาพันใช้ลิ้นพันแล้วเอา้าเฮ้ยแล้วเป็นเงื่อนฉอเฉยเฮ้ยแล้วคุณผู้ชมล่ะครับใครโชคดีเรื่องอะไรกันบ้างก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกผมไว้ใต้ค,คลิปนี้กันด้วยนะครับขอบคุณที่มารับชมกันนะครับผมไปแล้ว